สวัสดีครับรับอะไรดีครับทุเรียนร้านเราเนี่ยมีสามแบบนะครับกรอบนอกนุ่มในหนึบๆแล้วก็สุกนิ่มครับถ้าหากลูกค้าทานแล้วไม่หวานจืดหรือว่าไม่สุกเนี่ยทางร้านเรายินดีรับเคลมนะครับ
อืม เอาเป็นลูกนี้ละค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวยังไงฝากแกะด้วยนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวฉันมาเอาค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวป้าจัดการเอง ยอด มานี่หน่อย เก็บไว้อย่าให้ใครเห็น
แต่ว่านี่มันของลูกค้าคนเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอครับ
นะ แกะออกมามีตั้งหลายลูกหายไปลูกนึงเขาไม่รู้หรอก อีกอย่างทุเรียนก็ราคาแพงมาก ทำงานรับจ้างอย่างเราอ่ะ ไม่มีปัญญาซื้อกินหรอก อันเนี้ย เก็บไว้กินด้วยกันนะ
แต่ป้าครับ
ทุเรียนได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังมีอีกกล่องหนึ่งครับ นี่ครับ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
แกทำแบบนี้ทำไม
ป้าครับ ผมรู้นะฮะว่าป้าหวังดีกับผมอะแต่ว่าเราทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมอะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเอาเงินซื้อทุเรียนแล้วแบ่งกันกินนะครับ
ทำยังไงแกมีเงิน
หืม อันนี้เสียแล้วทิ้งดีกว่า
ทิ้งทำไม ขายได้อยู่เลย
ป้าครับแต่ว่าอันนี้มันเสียแล้วนะครับถ้าตามกฎอ่ะจะต้องคัดออกแล้วแจ้งหัวหน้าว่ามันเสียครับ
นี่ไอเด็กน้อยเราก็แค่ปาดส่วนที่เสีย แล้วก็เอาส่วนที่ดีวางขายในถาดแล้วก็รายงานเจ้านายไปสิ ว่าไอ้ส่วนนั้นน่ะมันเสีย แล้วเราก็เอาผลไม้ที่เขาส่งมาแทน หารกันคนละครึ่ง
ป้าครับแต่ถ้าผลไม้ที่มันเสียเนี่ยมันจะมีกลิ่นแถมทำให้ท้องเสียอีกอ่ะ
แกก็รอให้กลิ่นมันหายก่อนสิ ลูกค้าไม่อยู่หรอก กลัวอะไร
แต่ว่าถ้าเราทำงานแบบเนี้ยต้องมีความรับผิดชอบต่อลูกค้านะครับ
ไอเด็กน้อย แกนี่ช่างไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ประสีไม่ประสา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้น แกเชื่อป้าสิ ป้าเป็นผู้มีประสบการณ์
ป้าครับเราทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆครับ
ฉันเบื่อจะพูดกับแกแล้วพูดไม่รู้เรื่อง จัดดีๆจัดดีๆเอาตรงๆเดี๋ยวคุณพระสิทธิ์เขาไม่เห็นเขาก็ไม่ชอบใจอ่ะซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยค่ะ
ป้า เมื่อเช้าฉันมาซื้อทุเรียนกับป้า
ค่ะ
ฉันกินไปแล้วท้องเสียป้าทุเรียนเน่ามาขายใช่ไหม
อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยสิร้านเนี้ยทุเรียนคัดเกรดพรีเมียมจากสวนเลยนะจ๊ะของดีเท่านั้น อ๋อ นี่คงจะเอาของเสียมาเปลี่ยนหวังจะมาเคลมให้ทางร้านชดใช้งั้นสิ โอ้แผนอย่างนี้
เฮ้ยป้าพูดงี้มันแจ้งความได้นะ
เอาก็แจ้งดิพูดผิดตรงไหนอ่ะกลัวเหรอ
ป้าจะไม่คุยเรื่องเหตุผลใช่ไหม
เหตุผลก็นี่ไงเหตุผลไม่มีเหตุผลตรงไหนอ่ะ
เหตุผลอะไรก็ป้าแถอยู่
แถตรงไหนล่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ป้าแถ ยังไงก็แถอยู่
เฮ้ยหยุด หยุด เรื่องอะไรกันเนี่ย คุณลูกค้าครับ ทางร้านเราต้องขอโทษด้วยนะครับ คือถ้างั้นเอาแบบนี้ไหมครับทางร้านเราจะคืนเงินให้แล้วก็เอ่อ นี่ครับ ถือว่าเป็นการขอโทษทางร้านเรา ให้ทุเรียนกล่องนี้ครับ
ก็ได้
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไหนอธิบายมาซิว่าเรื่องอะไรอ่ะ
ยอดค่ะ ยอดเป็นคนทำป้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ยอดป้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาผลไม้ที่เสียขายให้ลูกค้า บอกก็ไม่เชื่อก็ยังจะทำอะค่ะเห็นไหมเรื่องวุ่นวายเลยเห็นหรือเปล่าบอก
ไม่ใช่นะครับคือป้าเขาเป็นคนทำอะครับ
พอละ ป้าครับ ป้าคิดว่าที่ร้านเราเนี่ย ติดกล้องวงจรปิดไว้มองเล่นๆเหรอครับ ผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว ผมไล่ป้าออก ที่ร้านของเราเนี่ยไม่ต้องการคนหลอกลวงลูกค้าแบบป้านะครับ
ป้าขอร้องแล้วค่ะอย่าไล่ป้าออกเลยนะคะ ป้า ป้าก็แค่คิดน้อยไปหน่อยแค่อยากจะเก็บเงินเอาไว้ใช้ตอนแก่อะ ป้าป้าไม่ได้ตั้งใจป้าสำนึกผิดแล้วป้าจะไม่ทำอีกแล้วค่ะอย่าไล่ป้าออกเลยนะคะป้าขอร้องขอ
แล้วทำไมป้าไม่คิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาก่อนจะทำนะครับ ป้าไปเถอะครับ อย่าให้ผมต้องแจ้งตำรวจเลย เก่งมากเลยนะยอด
ไม่หรอกครับ พี่จ่ายเงินเดือนให้ผมอะผมจะทำให้ร้านเสียชื่อเสียงได้ยังไง จริงไหมล่ะครับ
ต้องขอบใจนายมากเลยนะ คือ พี่มี plan ว่าจะเปิดแฟรนไชส์ใหม่อ่ะ ยอดสนใจมาเป็น partner กับพี่ไหมอ่ะ
พี่ครับ ผมว่าผมไม่เหมาะหรอกครับ ประสบการณ์ผมยังน้อยอะ
อืม ไม่ต้องคิดมากหรอก พี่เชื่อว่ายอดต้องทำได้แน่ๆนะ แล้วว่าแต่ ยังโสดอยู่ไหมเล่าอ่ะ
ก็โสดครับ
จริงอ่ะ
จริงครับ
ถ้างั้นดีเลย พี่มีน้องสาวอยู่คนนึง ว่าจะให้ไปช่วยยอดเนี่ยดูแลสาขาใหม่ ดีไหม น้องสาวพี่สวยมากเลยนะเว้ย
พี่เจคะ
นั่นไง มาพอดีเลย นี่ไง คนนี้น้องสาวพี่นะ ทำความรู้จักกันไว้ โตๆกันแล้วจะอายกันทำไมเรา ทำความรู้จักกันไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปหลังร้านแป๊บ
โอ๊ย ขอโทษครับ